สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะแกงปีนะครับเราจะใส่กระดูกหมูและก็แคบหมูตัวนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะครับก็จะมีบะเขือส้มหรือว่าบะเขือเทศนะครับแล้วก็หัวปลีนะครับหัวปลีก็จะใช้สองหัวนะครับวันนี้และก็ผักละนะครับหรือว่าผักชะอมนั่นเองนะครับแล้วก็มีใบผักแคนะครับต้นหอมผักชีส่วนพริกแกงที่เราจะตำนะครับเราก็จะใช้ตะไคร้นะครับพริกแห้งนะครับแต่แค่หมูนี่เราไม่ได้ตำนะครับเราจะเอาไปใส่ทีหลังแล้วก็มีกะปินะครับหอมแดงหอมขาวหรือว่ากระเทียมนะครับส่วนกระดูกที่จะใช้วันนี้ก็จะเป็นกระดูกซุปนะครับใครจะใช้ซี่โครงหรือว่ากระดูกอ่อนก็ได้นะครับมาเด็ดผักกันก่อนนะครับผักที่จะใช้ก็จะเป็นผักละหรือว่าผักชะอมในภาษากลางนะครับแล้วก็จะมีผักแคหรือว่าใบชะพูนั่นเองนะครับการทำแกงปีของภาคเหนือนะครับจะขาดผักสองอย่างนี้มาได้เลยนะครับเสร็จแล้วเราจะมาหั่นต้นหอมผักชีนะครับแล้วก็มาหั่นหัวปลีนะครับวันนี้ก็จะหั่นเป็นวงกลมแล้วก็จะมาผ่าครึ่งแหมกำนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับว่าใครถนัดทำแบบไหนนะครับพอหั่นเสร็จแล้วนะครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเราก็ไปแกงกันเลยนะครับพอน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็จะเอากระดูกซุปใส่ลงไปนะครับแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆระหว่างที่ต้มเราก็จะไปตำน้ำพริกแกงกันก่อนนะครับก่อนอื่นก็เอาเกลือใส่นะครับตามด้วยพริกแห้งนะครับแล้วก็ตำหรือว่าโขลกให้มันละเอียดละเอียดนะครับพอมันละเอียดเราก็จะเอาตะไคร้เข้าใส่ลงไปนะครับแล้วก็ใส่หอมขาวหรือว่ากระเทียมนะครับหอมแดงนะครับใส่ลงไปตำหรือว่าโขลกให้มันละเอียดละเอียดนะครับถ้าใครให้มันเวยนะครับก็เอาไปใส่เครื่องปั่นเอาเตอร์เนอร์สูเนอร์ <laughs> มันเวยดีนะครับไม่ต้องไปปิดแกนให้ตามกว่าจะตำละเอียดนะมันมันนะครับพอละเอียดแล้วนะครับเราก็จะเอากะปิเข้าใส่ลงไปนะครับแล้วก็ตำหรือว่าโขลกให้มันเข้ากันแหมรอมนะครับเราก็จะได้พริกแกงออกมานะครับตำพริกแกงเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปแกงกันเลยแต่ก่อนอื่นเราจะต้องมาตักฟองออกกันก่อนนะครับฟองที่มันขึ้นมาแบบนี้นะครับตักเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาพริกแกงที่เราตำไว้นะครับมาใส่ลงไปแล้วก็โกนให้มันเข้ากับน้ำนะครับพอเข้ากันแล้วนะครับเราก็จะเอาน้ำล้างครกนี่นะครับใส่ลงไปนะครับแล้วก็รอจนเดือดพอน้ำเดือดเราก็จะเอาปีเข้าใส่ลงไปนะครับแล้วก็โกนให้มันเข้ากับน้ำแกงนะครับหัวปีนี่นะครับก็จะมีประโยชน์หลายอย่างนะครับสำหรับแม่มารหรือว่าแม่ลูกอ่อนนี่นะครับมันจะช่วยให้ผลิตน้ำนมได้ดีขนาดเลยนะครับพอแกงเดือดแล้วนะครับเราก็จะปรุงรสนะครับใส่รสดีผงชูรสนิดหน่อยนะครับแล้วก็เอาบะเขือส้มหรือว่าบะเขือเทศใส่ลงไปนะครับแล้วก็โกนแกงให้มันเข้ากันนะครับพอมันเข้ากันเราก็จะรอจนบะเขือส้มมันเปื่อยนะครับเปื่อยแล้วเราก็จะมาชิมนะครับว่ารสชาติจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับพอได้รสชาติที่ต้องการแล้วนะครับเราก็จะเอาแคบหมูใส่ลงไปนะครับแล้วก็โกนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับแกงปีนี้นะครับมันก็จะมีรสชาติเปรี้ยวนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเราเอาบะเขือส้มหรือว่าบะเขือเทศใส่ลงไปนะครับพอมันเข้ากันแล้วนะครับเราก็จะปล่อยไว้สักกำนะครับพอน้ำเดือดเราก็จะเอาผักที่เราเตรียมไว้นะครับใส่ลงไปแล้วก็โกนให้มันเข้ากันแหมกำนะครับก็อย่างที่บอกไว้รอบแรกนะครับว่าแกงปีนี้นะครับมันจะขาดมาได้เลยนะครับผักสองชนิดนี้ต้องมีในแกงปีนะครับใส่ผักไปได้สักกำนะครับเราก็จะรอจนผักสุกนะครับกินนี่มาท่าถามนะครับมันตึงหอมตึงผักละหอมตึงผักแคขนาดเลยนะครับผักสุกแล้วนะครับเราก็จะปิดแก๊สนะครับเอาต้นหอมผักชีโรยใส่ลงไปแล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยนะครับกินกับข้าวนึ่ง ฮ้อนๆนะครับข้าวหุงฮ้อนๆนี่นะครับมันตึงลำขนาดนะครับวิธีแกงแบบนี้นะครับก็จะเป็นวิธีแกงแบบเหนือนะครับถ้าอยากกินหรือว่าอยากทานนะครับแต่ทำแบบเป็นก็เข้าไปทำตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง MR.KRIANG ผู้ชายเข้าครัวกันด้วยนะครับ